ค่ะในระหว่างที่นิคทำความสะอาดตีนไก่นะคะนิคก็ได้ตั้งน้ำไว้แล้วนะคะ แต่เดี๋ยวเรามาใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ เพื่อตีนไก่เราจะได้ไม่จืดจนเกินไปนะคะ เราเอา ตีนไก่ลงไปตุ๋นเลยค่ะ น้ำเริ่มร้อนแล้วนะคะ หรือจะรอให้เดือดแล้วค่อยใส่ก็ได้นะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำในส่วนอื่นกันค่ะ ค่ะ ในระหว่างที่ตุ๋นตีนไก่นะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะมาทอดปลาทูค่ะ ซึ่งนิคจะทำวันนี้นะคะ นิคจะใช้เป็นปลาทูกับปลากระป๋องนะคะ ช่วยกันนะคะ เพื่อให้ เราจะได้มีเนื้อปลาเยอะๆ แล้วก็ ข้นค่ะ ความข้นของเนื้อปลานะคะ แต่นิคใช้วิธีทอดเอานะคะ ปลาทูจะได้มีความหอมของน้ำมันค่ะ น้ำมันยังไม่ร้อนเท่าไหร่ค่ะ นี่ค่ะ น้ำมันร้อนจัดก็ ปลาทูมันมีน้ำอยู่นะคะ เพราะว่านิคใช้แช่ฟรีซไว้นะคะ เดี๋ยวมันก็จะระเบิดค่ะ เดี๋ยวเราทอดปลาทูเสร็จเราก็จะมาแกะปลาทูค่ะ เราจะไม่ทอดให้เขาเกรียมมากนะคะ ปลาทูนะคะ เราจะทอดแค่แบบให้เหมือนเขามีกลิ่นนะคะ เพราะจริงๆปลาทูนึ่งมันก็สุกอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ แต่นี้ก็จะใช้เป็นปลากระป๋องค่ะช่วยค่ะ ในส่วนของเครื่องแกงนะคะ ของนี้ก็จะทำแบบสูตรแบบง่ายๆค่ะเพื่อนๆ วันนี้นิคจะไม่ต้มเลยนะคะ นิคก็จะใช้ ลงไปปั่นเลยค่ะ ไปปั่นก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปผัดกับกะทินะคะ อันนี้จะเป็นช่วงหัวมันค่ะ นี่ก็จะหั่นทั้งเปลือกเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวอันนี้นิคจะมาหั่นซอยนะคะ ค่ะนี่ก็จะใส่กระเทียมด้วยนะคะ แล้วก็หอมแดงค่ะ เอาลงไปปั่นด้วยกันเลยค่ะ และส่วนของเครื่องแกงนะคะ เป็นพริกแกงนี้ก็จะใช้เป็นพริกแกงเผ็ดสำเร็จเลยค่ะ ซึ่งนี้ก็จะไม่ได้ปั่นพริกลงไปในนี้นะคะ เพราะว่านิกไม่ทานเผ็ดนะคะ นิกกลัวเดี๋ยวมันจะเผ็ดเกินค่ะ เพราะว่าในพริกแกงเผ็ดมันก็จะเผ็ดอยู่แล้วค่ะ ค่ะ ตั้งหม้อเลยนะคะ แล้วเราก็จะใส่กะทิลงไปค่ะ อันนี้นิกจะทำสูตรแบบอารมณ์เหมือนน้ำยากะทิผสมน้ำยาป่านะคะ ซึ่งนิกชอบทานแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่พริกแกงกับ กระชายที่เราปั่นไว้เมื่อกี้นะคะ สักหน่อย ว่าประมาณนี้น่าจะโอเคแล้วค่ะ นี่ปั่นละเอียดเลยนะคะ เพราะนี่กลัวตรงหัวกระชายมันไม่ละเอียดนะคะ หัวกระชายมันจะแข็งๆหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราก็ผัดกับกะทิก่อนค่ะ เคี่ยวกับกะทิก่อนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวนี้ก็จะใส่กะทิที่เหลือลงไปให้หมดเลยค่ะ ซึ่งกะทินี้จะมีประมาณครึ่งกล่องได้นะคะ ไม่ถึงครึ่งดีค่ะเพื่อนๆ ผัดให้เราได้กลิ่นหอมของเครื่องแกงนะคะ ค่ะ กะทิแตกมันได้ที่แล้วนะคะ นี่ก็จะเติมน้ำค่ะลงไปเลยค่ะ ก็จะเติมน้ำประมาณนึงก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวในระหว่างนี้เราก็จะไปปั่นเนื้อปลาค่ะ เนื้อปลาทูกับเนื้อปลากระป๋องนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเอามาใส่ค่ะ สูตรนี้ก็ง่ายๆค่ะเพื่อนๆ ซึ่งนิกจะไม่ใช้วิธีการตำค่ะ สูตรนี้ก็คือทำง่ายๆค่ะ ใช้เครื่องปั่นปั่นเอาเลยค่ะ สะดวกดีนะคะ ส่วนกระชายส่วนที่เป็นหัวนะคะ ส่วนที่เหลือนะคะ นี่ก็จะเอาไปหั่นซอยค่ะ แล้วมาใส่เป็นซอยๆค่ะ ค่ะ เดือดมากแล้วนะคะ นี่ก็เอาปลากระป๋องค่ะ ไปปั่นมาใส่เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปปั่นปลาทูค่ะ จะข้นมากค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะได้ความได้สีนะคะ จากปลากระป๋องด้วยนะคะ ก็คือนิกจะปั่นทั้งน้ำทั้งเนื้อเลยนะคะ ใส่เนื้อปลาทูกับใส่เนื้อปลากระป๋องลงไปแล้วก็จะมีความข้นมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเขาเดือดแล้วเดี๋ยวเนื้อปลามันก็จะฟูขึ้นมาอีกนะคะ แต่เดี๋ยวนี้จะเติมน้ำอีกอยู่ค่ะ ทำไว้กินนานๆนะคะ แช่ฟรีซไว้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้ก็จะเอาเครื่องปั่นไปล้างน้ำมาใส่ค่ะ ค่ะ ตีนไก่นี้ก็จะเริ่มเปื่อยประมาณหนึ่งแล้วนะคะ นี่ก็จะมาตุ๋นในนี้ต่อนะคะ นิกจะไม่ได้ใช้น้ำที่นิกต้มตีนไก่นะคะ ตีนใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ ก็จะใส่ไปในนี้เลยค่ะ มาตุ๋นต่อในนี้ค่ะ เสร็จเดี๋ยวเรามาปรุงเครื่องกันค่ะ น้ำปลาร้านะคะ นิคจะใส่ประมาณ3ช้อนนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมก่อนแล้วเราค่อยเติมได้ค่ะ ผงปรุงรสค่ะ สัก2ช้อนพูนๆนะคะ ช้อนชานะคะเพื่อนๆ น้ำปลาค่ะ 2ช้อนค่ะ ตีนไก่ใหญ่มากๆเลยค่ะ เสร็จก็จะใส่ใบมะกรูดกับกระชายที่เราซอยไว้นะคะ ใบมะกรูดค่ะ กระชายหั่นซอยนะคะ เดี๋ยวเราชิมดูหน่อยค่ะ พอได้ค่ะ พอได้แต่ยังไม่เข้มข้นค่ะ เดี๋ยวนิคเติมไปอีกอย่างละหน่อยค่ะ ตีนไก่เราเปื่อยโอเคแล้วนะคะ แบบกำลังพอแทะค่ะ เดี๋ยวนิคเติมน้ำปลาร้าอีกหน่อยค่ะ อีก2กระบวยค่ะ ก็คือช้อนนี้มันก็ไม่ได้ใหญ่นะคะเพื่อนๆ ช้อนเล็กๆค่ะ น้ำปลาค่ะ ช้อนนึงค่ะ แล้วก็รสดีค่ะ อีกช้อนค่ะ พูนๆนะคะ นิคว่าน่าจะโอเคแล้วล่ะค่ะ ข้นมากเลยนะคะเพื่อนๆ ชิมดูอีกทีค่ะ ได้แล้วค่ะทีนี้ อันนี้คือถ้าเกิดใครชอบเค็มกว่านี้อีกนะคะ เวลาไปกินกับขนมจีนก็ค่อยเติมน้ำปลาได้นะคะ เสร็จเราก็ใส่ต้นหอมมาเลยค่ะ พริกทอดค่ะ เพื่อสีสันที่ดูแซ่บค่ะ แต่เป็นพริกเม็ดใหญ่นะคะ ไม่เผ็ดนะคะเพื่อนๆ ค่ะ น้ำยาตีนไก่ของนิคก็เสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวขออนุญาตไปต้มขนมจีนก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวไปทานแล้วค่ะ คลิปนี้นิคก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้นิคด้วยค่ะ เพื่อติดตามนิคในคลิปต่อๆไปนะคะ เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างแดนมากนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศคนไหนไม่มีปลาทูนะคะ นิคก็แนะนำให้ใช้เป็นปลากระป๋องอย่างเดียวก็ได้ค่ะ สีสันก็จะสวยนะคะ เห็นไหมคะว่าจะสีแดงๆด้วยค่ะ คือเราได้สีจากน้ำปลากระป๋องนะคะ เราก็ไม่ต้องเติมน้ำตาลเลยค่ะ มันจะมีความหวานของมันนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ